สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสำนักสงฆ์เขาพระครูนะคะ ซึ่งอยู่ศรีราชาค่ะ สำนักสงฆ์นี้เริ่มจากแรงศรัทธาของชาวบ้านศรีราชานะคะ ต่อมาการออกธุดงค์ของท่านพระครูธรรมธรเที่ยงค่ะ จนก่อเกิดกุฏิหลังแรกอยู่บนเขานี้นะคะ ในปีพ.ศ. 2479 โดย การถวายปัจจัยของเจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับค่ะ เป็นหม่อมของรัชกาลที่ 5 นะคะ องค์สุดท้ายค่ะ ซึ่งท่านก็น่ารักมากค่ะ จนชาวบ้านแถวนั้นเรียกสำนักสงฆ์พระครูตั้งแต่นั้นมานะคะ เราก็เข้ามาชมกันนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็ ตั้งแต่นั้นจนบัดนี้ก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะคะ ให้ประชาชนได้กราบไหว้และบูชา และได้สร้างสิ่งที่สวยงามให้ประชาชนได้ชมนะคะ เราเข้ามาชมกันได้และขอพรท่านนะคะ สวยงามมากๆค่ะ พระองค์ใหญ่มาก สวยค่ะ แล้วก่อนที่เราจะขึ้นมาข้างบนนะคะ เราก็ทำบุญแล้วก็ลอยด้วยกระทงเนี่ยค่ะ กระทงวันเป็นกระทงประจำวันของแต่ละองค์ค่ะ แต่ละคน นี่นะคะ เวลาเราจะขึ้นไปข้างบนเขาให้เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพระประจำวันนะคะ สวยงาม เรามาชมกันได้ มากราบไหว้ขอพรกันได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นศาลาที่เรามานั่งพักผ่อนค่ะ เรามาสะสมบุญกัน มาทำบุญกราบไหว้พอเหนื่อยเราก็มานั่งพัก แล้วก็ได้ดูบรรยากาศรอบๆของวัดนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาแล้วก็มองลงไปข้างล่างสวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ ทางวัดได้ทำให้ประชาชนที่มาชมมาเที่ยวมีความสุขนะคะ สวยงามค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ